สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมโอ๊ตเกมมิ่งไทยแลนด์อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนปลดล็อกตัวคุกกี้รันกันนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับ ก็ขอให้ได้ความสนุกสนานและเอาไปใช้ได้นะครับ ตอนนี้เริ่มง่วงนอนแล้ว เที่ยงคืน 40แล้วนะครับ ก็มาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูก่อน นี่ครับ ต้องมีแอปนี่ครับ Root Explorer นะครับ แล้วก็ไฟล์ปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวใส่ไว้ใต้คลิป ใต้ลิงก์พิชั่นนะครับ นี่ครับไฟล์นี้ เห็นนะ ให้คุณเข้าในแอป Root Explorer นะครับ ตอนแรกจะขึ้นมางี้ใช่ไหม ให้คุณเข้าไปที่ Data แล้วก็ Data แล้วก็หาชื่อไฟล์ที่มีเขียนว่า Cookie Run นะครับ มั้งนะ ตัวใหญ่ๆนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ นี่ครับ อันนี้ เห็นไหม ให้เรากดเข้าไป แล้วเข้าไปที่ไฟล์ Path นะครับ แล้วก็เข้าไปที่นี่ครับ นี่ครับ อันนี้นะ โอเค กดเข้าไป ก็จะเป็นงี้ขึ้นมาครับ ให้เราเข้าไปที่ดาวน์โหลด ให้เรากดงี้ครับ แล้ว Copy ขอแบตจะหมด Copy นะครับ แล้วกด Copy here ครับ แต่ผมไม่กดนะครับ เพราะผมทำแล้วครับ ก็ได้อยู่แล้วครับ แล้วก็เข้าเกมได้เลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าคนไลค์เยอะ ดูเยอะ ติดตามเยอะ ก็จะแจก100 ทรูนะครับ ขอสักคนติดตามสัก 20 คน ยอดวิวสัก 200 ก็พอแจก100 ทรูเลยนะครับ เน็ตเป็นอะไรไม่รู้ งั้นก็ขอขอบคุณเพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ จุ๊บจุ๊บเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะสองลิงก์นี้ โอเคนะครับ ขอให้สนุกนะครับ ขอบคุณครับ